สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมมนุษย์นพละนะครับ ตอนนี้อาการไอก็ดีขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ วันนี้เรามาจะมาลองใช้ไก่เจ้าสาวนะครับ มันก็เกือบหายแล้วครับหรือไม่ก็หายเลย โอเคครับ รอแป๊บครับ เดี๋ยวก็มา
สวัสดี สวัสดีตอนบ่าย
เรามาอยู่กันใน part ที่ห้านะครับ
ต้อนรับกลับ สวัสดีสวัสดีตอนบ่ายยินดีต้อนรับกลับ
โอเคครับ ตอนนี้เป็นตอนบ่ายครับ โอเคครับ เราเก็บเงินมาได้โอ้โหหนึ่งพันล้าน เลเวลสิบเราจะใช้ออกสู้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ เงินตั้งหนึ่งล้านครับ แต่ก็อาจจะพออยู่ตั้งหนึ่งพันล้าน ไก่เจ้าขาวราคาแค่หกแสนยังไงก็พออยู่แล้ว แต่เราจะไม่สาบาน กลัวผิดคำสาบานครับ ผิดคำสาบานนี่จบเลยครับ ตัวใครตัวมัน โอเค โอเคครับ เฮ้ย โอ้โห เหลือหนึ่ง ไก่นักกล้ามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่สาริ มานก ต้องใช้หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี ครับ หนึ่งนี่ ไก่เดมอนฟอกสี่หางครับ แต่ตอนนี้ ใครสังเกตเห็นทันบ้างว่าเราได้ซื้อไก่นักกล้ามนะครับ แต่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งหนึ่งหมื่นลูกตาครับ หายากอยู่นะครับ โอเคครับ สู้ที่ตลาดนี่แหละ เฮ้ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไก่เจ้าสาว ปะทะไก่ดำ เฮ้ย โอเค เอ้ย เราโจมตีก่อน โอ้โห ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริง หรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่าหลอกปักเปล่า โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงไก่ คือตอนนี้ไก่ร้องครับ ที่บ้านเรามีไก่เยอะมาก แต่ละไก่นี่ก็ร้องดังจังเลยครับ ได้ยินไหมครับ จีบจีบ โอเค โอ้โหเลือดเหลือห้าร้อย เฮ้ย โอ้ลืมอัปเกรดเลเวลสิบเอ็ด เฮ้ย เลเวลสิบเอ็ดครับ พลังการโจมตีห้าหมื่น H เอช พี แสนแสน สามหนึ่งแสนสามหมื่นครับ โอกาสในการ critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ defense สองพันโอ้โห ตัวนี้ defense น้อยครับ โอเคครับ ใช้สู้โอ้โหใช้เงินอัปเกรดสองล้าน โอ้โหปะทะไก่บอลจริง แค่ดูก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้โห เฮ้ยมันโหด โอ้โห เกือบตายเกือบตาย พลังการโจมตีมันก็แรงอยู่ครับ ที่จริงแล้วเราจะอัปเกรดไก่เอเลี่ยนอยู่นะครับ คิดว่า part นี้จะอัปเกรดไก่เอเลี่ยนแต่ว่า เงินเงินก็เก็บไม่ถึงครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้าแล้วกัน ที่ขาดมาหลายวันก็เพราะนี่ไง ใช้เงินอัปเกรดไก่ลูกเจี๊ยบครับ พลังการโจมตี ก็แบบว่ารุนแรงครับ ปึ๊บ โอเคครับ defense มันน้อยมาก โอ้ยห้าแปดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยโอ้โห เราจะชนะไหมครับเนี่ยครับ โอเค โอ้โหเสมอ เอาเกรดเลเวลขั้นต่อไปครับ โอ้ยกดได้ช้าจัง โอ้โหช้าครับ เฮ้ยก็อย่างก็อย่างนี้หน่อย โอเค อืม ก็คันตาอยู่ครับ สู้ครับ เดิมพันสองล้าน โอเค ครับ เลือดนายยังถูก save ไว้อยู่ โอ้โหทีเดียวตายแน่ ทีเดียวตายแน่ครับ โอเค อัปเกรดเลเวลสิบสี่โอ้โห ดูเงินเราตอนนี้สิครับ ก็เหลือเยอะพอสมควรครับ ไม่ใช่สิ เยอะมากๆ โอเคครับ ไก่เจ้า สาว อุ้ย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 โอ้โห แต่เราก็ยังชนะได้ เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปไม่ได้ โอเค อัปเกรดเลเวลสิบห้า ภาคนี้เราจะไม่ข้ามเขาเราจะเล่นให้สนุก จะมีตัวพิเศษไหมครับ ก็น่าจะพอสู้ตัวพิเศษได้ครับ จะมีตัวพิเศษไหมเอ้ยไม่มี ไก่เจ้าสาว ปะทะไก่เหลืองไก่นักเลง วิวนี่โอ้โห เราจะชนะไหมครับโอ้โห ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสมอ ไก่นักเลงนี่พลังสุดยอดครับ แล้วเกรดขั้นต่อไป จอ โอเคครับ อืม ไป เรากลับไปแก้แค้นกันเถอะครับ โอ้ยเลือดหนึ่งล้าน โอเค ตีทีเดียวตายไหมอุ้ยมันไม่ตายมันอึดมันอึดมันอึด มันอึดมันอืด ก็ไม่รู้ว่าไก่มันตายไหมครับ แล้วไก่อะไรมันจะมาแข็งแรงขนาดนี้ ใช้ดอกไม้ตีโอ้โหก็ตายแล้ว พลังการโจมตีของ โอเคครับ โอเค โอ้โหตัวพิเศษลองเอานี้ เออ มองแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ไม่ต้องสืบเลย โอ้โห ตีไก่พระเจ้าแทบไม่เข้า โอ้ยตีเข้าแค่ร้อยสิบสี่เอง ครับ อืม อัปเกรดขั้นต่อไป โอเคครับอัปเกรดไปอย่างว่องไว อืมเขาอัปเกรดครั้งต่อไปใช้สี่ล้านโอ้โหยทำไมแพงขนาดนั้น ปะทะไก่แดง นายจะมาสู้กับฉันเหรอ ฝันไปเถอะ อุ้ย ฝันเริ่มจะเป็นจริงแล้ว โอ้โหไม่ใช่ฝันแล้วแทบจะเป็นจริงเลยด้วยซ้ำเนี่ย แต่เนี้ยมันก็เป็นฝัน ไปตื่นที่สวรรค์เถอะ โอเค อืม อัปเกรดเลเวลต่อไป ครับ ครับ โอ้โหทำไมมันแหลกอ่ะ โอ้โหแหลกครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะออร่า ดำหรือเปล่า โอ้โห แม่ โอ้โห ตี ตีไก่คุณป้าทีเดียวตาย โอ้โหสุดยอด ตัวนี้ก็ถือว่าพลังโจมตีก็แรงอยู่ครับ อืม เลเวลยี่สิบเลเวลสุดท้าย จับไปดี โอ้โห เกลแหละครับ โอ้โห ใช้ครั้งที่เท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้โห สองแสน เอ้ย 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 โอ้โห defense แค่ สี่หมื่นแต่เลือดห้าล้าน โอ้โห ลองคิดดูสิครับ ต่างจาก defense มากแค่ไหน มาดูตัวแรกซิ defense เท่าไหร่ ยังหนึ่งแสนเลยครับ ตัวนี้เท่าไหร่จำไม่ได้ละ สี่หมื่น อื้อหือ ตัวนี้พลัง defense น้อยมาก โอ้โห น้อยเกิน โอเคครับ อืม โอ้โห ลองใช้ไก่ลูกเจี๊ยบสิ รับรองว่า แทบจะไม่มีใครสู้ได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ชนะได้เกือบทุกตัวจริงๆครับ โอ้โห ตีไม่เข้า ตีเราแทบไม่เข้า แบก ถ้าเกิดว่าเราเป็นเชื้อโรคนะ เราอาจจะมองเห็นอันนี้ก็ได้ครับ เราจะมาลองใช้ไก่ลูกเจี๊ยบแล้วกันครับ รวมกับ part นี้ด้วย part น่าจะได้ไม่ต้องใช้ไก่ลูกเจี๊ยบอีกครับ part อื่นเงี้ย จะได้ไม่ต้องไก่ลูกใช้ไก่ลูกเจี๊ยบ หรือถ้าอยากใช้ก็ให้เม้นบอกครับ ถ้าอยากใช้ โอเคครับ ไก่ลูกเจี๊ยบปะทะไก่สีเทา หูย โอ้โห กระจอก โอเค ตีไม่เข้า จบ เดี๋ยวเราแทบไม่เข้าเนี่ย โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย